แต่ว่ามันไม่ไกลจากป่าตองนี่ถ้าอย่างนั้น
ฮะเอาใหม่เอาใหม่ลองลอง
มันไปทางไอ้นี่ไหมอะ
หนึ่ง
ทาง
ตอนนี้อยู่ใน
อะไรนะมันชื่ออะไรนะ
เกาะพนัก นะครับ อันนี้เป็น Lagoon ที่อยู่กลางเกาะพนัก ทุกคนถ่ายรูปกันยิ้มแย้มแจ่มใส อากาศเย็น
พวกเรา
ชิล
ชิลมาก
เป็นอาหารซีฟู้ดอะไรเหมือนกัน
แบงก์กำลัง
เครียดเรื่อง
สนใจเรื่องอาหารซีฟู้ดอยู่ว่าเย็นนี้จะกินอะไรตอนนี้4 โมงเย็นละ
ไม่ก็จะได้วางแผนไว้ก่อนไง
ไม่เล่าให้ฟังเพราะว่านี่ถ่ายวิดีโอ
อะไรนะครับ
ถ้าไปเจอห้าแยกฉลองแล้วก็เข้าไปดีท่าเรือ
อ๋อก็อยู่ติดท่าเรือเลย
ใช่ครับ
อ๋องั้นแสดงว่าอาหารก็จะสดเพราะอยู่ริมทะเล
เสี่ยแบงค์มีจ่ายอยู่แล้ว
ร้านชื่อดัง
หอยนางรมถ้าสดจริงจวดตัวละพันเลยแบงค์วางเงิน
โอ้โห บ้าไปแล้ว
กินตัวเดียวกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวจะค่อยๆ
ทำไมเรายังไม่ได้ออก
ออก จาก Lagoon ตามคิวช้าๆทีละคนเพราะว่าทางออกแคบมาก เดี๋ยวเจอกันข้างนอกแล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่ร้านอาหาร
เฮ้ยเราจะไม่เล่นหาดป่าตองหรอเราไม่มีเวลาอยู่ป่าตองแล้วนะ
เออเดี๋ยวไปเล่นที่หาดก็ได้ ขอโทษขอโทษแบงค์
นอนป่าตอง
นอนป่าตองแต่ไม่ได้เที่ยว
ไปคอย
รู้สึกบรรยากาศแบบว่าเริ่มง่วง
ขึ้นเรือหลับ